แห้งหมดแล้วครับเพื่อนๆ จับปลาใหญ่ ปลาเจ้าที่ ปลาช่อนตัวโตๆ ออกหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เหลือทำความสะอาดหญ้าเศษไม้ กิ่งไม้รอบๆ นะครับ ให้สะอาดสะอาด ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ รอรับน้ำฝนในปีหน้านะครับ แต่วันนี้เราจะมาย้ายปั๊มน้ำกันครับ เดี๋ยวเราจะย้ายปั๊มน้ำจากบ่อบนนะครับ เราจะมาสูบที่บ่อล่างต่อนะครับเพื่อน โอ้โห เราจะสูบเอาปลาช่อนตัวโตๆ นะครับ ปลาเจ้าที่ออกให้หมดเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะได้ปล่อยลูกปลารุ่นใหม่ลงไปนะครับ บ่อนี้ทิ้งมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวน้ำแห้งมาดูกันนะครับ ว่าจะมีเจ้าที่กี่ตัวนะครับ 4 โล 5 โลครับ ก่อนอื่นเราต้องหาทำเลนะครับ ที่วางปั๊มน้ำก่อนนะครับ ให้มันใกล้ๆ นะครับ สายดูดนะครับ ให้มันถึงก้นสระไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องย้ายบ่อยนะครับ ย้ายไปย้ายมา เดี๋ยวหาที่เหมาะๆ กันนะครับ
ยกปั๊มน้ำก็ต้องยกสองคนเด้อครับ แต่ว่าบ่เป็นหยัง ผมมีหมู่อยู่ครับ จากสระบนไปสระล่างก็บ่ไกลปานใดครับ พอได้อยู่ แต่ว่าทางมันซอกแซกแหน่จักหน่อย บ่โดนปานใดครับ ฮอดแล้ว บ่ไกลปานใด ฮอดแล้ว วาง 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 วางลง ต่อไปก็เป็นท่อดูดครับ บ่หนักปานใด แต่ว่าเพิ่นหั้นอยากยาวแหน่จักหน่อยเนาะครับ ลากไปครับ ดึงขึ้นมา มันติดขี้ตมแหน่จักหน่อยครับ ขี้ตมเก่า ลาก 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 ลากครับ ลากขึ้นมา โอ้ย งูจงอางใหญ่ ดูดน้ำครับ ไคอยู่ครับ ท่อรุ่นนี้มันอ่อนอยู่ครับ ถืกแดด อุ่นๆ อ่อนนิ่ม งอได้สบายเลยครับ ถึงตอนนี้ผมก็สิลากขึ้นมาตรวจสอบสภาพก่อนนะครับ ก็ปรากฏว่าหัวกะโหลกครับ รุ่นพลาสติก เพิ่นสิยุบเข้าไปนะครับ สาเหตุก็เกิดจากปั๊มน้ำตัวนี้แหละครับ มันแรงดูดมหาศาลนี่เลย สามารถเฮ็ดให้พลาสติกหักงอได้เลยนะครับ แต่ผมสิแก้ปัญหาโดยการดัดเหล็กเข้าไปรับครับ รองรับในข้างในเนาะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ เมื่อยเติบอยู่ สั่วสิดัดได้ เดี๋ยวเฮาลองเอาไปใส่เบิ่งครับ ว่ามันสิใส่ได้บ่เพื่อนๆ ไปใส่กันเลย ใส่เข้าไปเลยครับเพื่อน สุดยอดครับ แข็งแรงกว่าต้นฉบับแน่นอนครับ สูตรนี้ เพื่อนๆ ผู้ใดมีปัญหาลักษณะนี้นำไปใช้ได้เด้อครับ บ่สงวนลิขสิทธิ์แน่นอน ผมก็ตรวจสอบเบิ่งด้วยการเคาะแบบนี้แหละครับ เอามือตบไปเลย ตบ ตบ พวะ พวะ ตีเข้าไปครับ ทดสอบว่ามันสิหลุดบ่ แข็งแรงครับเพื่อน ใช้ได้ ขั้นต่อมาก็เฮ็ดลูกลอยครับ ลูกลอยที่เฮ็ดจากถังน้ำธรรมดาเฮานี่แหละครับ ถัง ยาฆ่าหญ้าครับ ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยครับ สะอาดใสติ๊ง ฟอกสบงสบู่ตากแดด สะอาดครับ ผมก็สินำมา มัดยางครับ ถุงพลาสติกคลุมมัดยาง ทำเป็น ทุ่นครับ ทุ่นหรือเรียกว่าลูกลอยครับ เป็นการป้องกันครับบ่ให้หัวกะโหลกของเฮา ลงไปลึกเกินไปครับ อาจสิลงไปฮอดก้นบ่อแล้วก็ไปดูดเอา สิ่งสกปรก เช่นขี้ตมใบไม้ ที่ บ่สะอาดนะครับ มันสิอุดตันนะครับทำให้หัวกะโหลกของเราอุดตันแล้วก็ปั๊ม ดูดทำงานได้บ่เต็มประสิทธิภาพเนาะครับ ผมก็สิใช้เชือกมัด หัวกะโหลกและก็ ถังพลาสติก หรือที่ผมเรียกว่าทุ่น นี่แหละครับ เพื่อให้ หัวกะโหลกของเฮา ลอยอยู่ในระดับ ที่เฮาต้องการเนาะครับ ระดับน้ำใสๆใส่เชือกครับ มัดแน่นๆ ระดับหนึ่งพอสมควรครับ แล้วก็ เว้นระยะห่าง จาก หัวกะโหลกกับทุ่นประมาณ ฟุตหนึ่งครับ ฟุตหนึ่งไม้บรรทัดเท่านี้แหละ ม้วนถุงพลาสติก มัดให้เรียบร้อย ป้องกัน หัวกะโหลกดูดถุงพลาสติกเข้าไปติดครับ เกิดปัญหาอีก เสร็จแล้วก็ลากเลยครับ ลาก สายดูดของเราลงไปในน้ำพร้อมกับทุ่นที่เรามัดไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ต้องลากลงไปครับ ท่อมันเพิ่นเบาอยู่เนาะ พอได้ระยะแล้วเราก็หยุดเลยครับ วาง วัดระยะ ที่ต้องการเนาะครับ ว่าปั๊มมันอยู่หม่องใด เสร็จแล้วก็ต้องใส่ ปะเก็นครับ มีปะเก็นยาง แผ่นหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไป กันอากาศนะครับ ดูด กันอากาศรั่ว อย่าให้รั่วซึมได้นะครับ ตีตะปูล็อกครับ ปั๊มน้ำตัวนี้แรงมหาศาลนี่หรือแรงดันสามารถ เฮ็ดให้ ปั๊มเราเคลื่อนได้เลยนะครับ แรงอัดแรงดัน ขึ้นมาเนี่ยปั๊มเราสิขยับและท่อกะสิหลุดครับเพื่อนๆตรวจสอบอีกรอบครับเพื่อนๆขัน ให้แน่นๆครับ อีกรอบเช็คใหม่ รอบสองนะครับ ขันให้แน่นๆครับ รอบนี้ต้องแน่น เปี้ย นะครับ ให้คอนตีครับ
เสร็จแล้วนะครับ การติดตั้งปั๊มน้ำเบนซินนะครับ เคลื่อนที่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูการสตาร์ทนะครับ ว่าจะสตาร์ทอย่างไรนะครับ ก็เพื่อนๆที่ชอบคลิปบ้านสวนครับ สนุกสนุกบ้านสวนกับอุปกรณ์ในบ้านสวนนะครับ ก็ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ คลาชิดะ Good Morning นะครับ บ้านสวน ตอนนี้อยู่บ้านสวนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย